สวัสดีครับอยู่กับรถดัมซิ่งด้วยตัวนะครับนี่ก็เป็นคันสี่หกสี่ครับทะเบียนสี่หกสี่ข้างหลังก็จะมีสี่หกสี่ นี่บังฝุ่นท่อใหญ่ล้อ ล้อเหล็กก็มี อันนี้เป็นไฟเต็มหน้าอันนี้หมวกกระจกด้วยครับ ดูถังน้ำมันดิ อันนี้ก็จะเป็นบันไดครับดัม อันนี้เป็นดัม อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ ลองดินครับ วันนี้ก็จะมาดูคันนี้ ดูท่อเดี๋ยวบักเอกเลย ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นบังฝุ่น อันนี้ ถังน้ำมันล้อข้างนี้มี อันนี้เป็นลิฟต์ของมันแบบสีส้ม อันนี้ก็จะเป็นที่ปัดฝุ่น ที่ปัดฝุ่นอันนี้ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ลาแล้วนะมะ